นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานะบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศี ความดีที่เธอทุกคนตั้งใจทำกันทุกวันนี้ ก็จะเป็นกำลังใจของเธอ เรื่องราวทั้งหลายที่ในสากลโลก ที่จะมากระทบจิตใจของเธอให้มีแต่ความทุกข์และก็ความเร่าร้อน ดังนั้นเธอทั้งหลาย ที่เราได้อาศัยหรือว่าพึ่งบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์จึงเป็นสรณะที่พึ่งอันยอดเยี่ยม เพราะเราสามารถที่จะอยู่ได้ กับสิ่งที่เรากำลังไม่อยากจะทน หรือไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากก้าวล่วงเข้าไปสนใจอะไร สิ่งเดียวที่พอทำให้เราเกิดกำลังใจ รองรับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ บุคคลผู้ตั้งใจเห็นความดีของพระพุทธเจ้า แล้วก็ระลึกนึกถึงพระองค์มาเป็นที่พึ่ง น้อมนำสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสแสดงอันเรียกว่าความเป็นจริง มาขบคิดพิจารณา อยู่อย่างนั้นจนเกิดความเข้าใจ และก็ยอมรับนับถือสิ่งที่กำลังเผชิญกับความทุกข์นั้นได้ ความสงบภายในใจของเธอเรียกว่าความสุขอันยอดเยี่ยม มันก็เกิดขึ้นในใจของเธอโดยพลันทันที ยิ่งคิดตามยิ่งพิจารณาตามหรือได้เอาคำที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วไปนั่งพิจารณาตามเธอลองนึกซิว่ามันยิ่งมองก็ยิ่งเห็น เห็นสิ่งนี้เกิดความนิพพิทายานเบื่อหน่าย เราก็จะเห็นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอให้เธอทุกคนค่อยๆพิจารณานะสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงได้ตรัสแสดงเอาไว้คือความทุกข์ ให้เรารู้จักทุกข์ ให้เรารู้จักเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ คนที่เขาคิดได้อย่างนี้เห็นความทุกข์เห็นเหตุที่ทำให้แล้วเขาเป็นทุกข์อย่างนี้แล้วก็ใจออกไปแล้วเขาก็รวมใจกลับมาว่านี่แหละที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสให้เราเห็น เขายังมีใจนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง คนคนนี้จะเข้าถึงไตรสรณาคมเป็นอย่างน้อย ตายก็ไปสวรรค์ เห็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นความจริงเธอก็ยอมรับนับถือ เห็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสในความเป็นจริงได้อย่างกระจ่างขึ้น เป็นผลให้ใจของเรายังยอมรับนับถือกฎของธรรมดาได้ดีขึ้น ช่วงเวลานั้นเขาเรียกว่าเราต้องอดทนกับสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะบังคับฝืนหรือเป็นดังใจที่เราปรารถนาได้ เหลืออารมณ์เดียวนะทุกคน อารมณ์ที่ใช้คำว่าต้องอดทนกับสิ่งที่เห็น ถึงเราจะยอมรับมันได้นะแต่เราก็ต้องอดทนกับสิ่งที่เราเห็น ไม่ต้องกลัวว่าเธอจะไปไหนไม่ต้องกลัวว่าเธอจะต้องพะวงกับอารมณ์หายใจเข้าออกกลัวว่าจิตของเธอจะไม่มีสมาธิกลัวว่าเราจะไม่เห็นพระพุทธเจ้าจะไปสวรรค์ไม่ได้อารมณ์กลัวแบบนี้เธอตัดทิ้งไปได้เลย ไม่มีความหมายต้องเอามานั่งคิดเป็นเรื่องเครื่องกังวลใจ เพราะเธอกำลังตัดอวิชชาทุกวันทุกวันทุกวันเท่ากับว่าสักกายทิฏฐิของเธอเนี่ยมันขาดจากใจของเธอทุกครั้งที่เธอได้เกิดความเบื่อหน่าย จากผลจากร่างกายทุกวัน วันไม่รู้จะกี่ครั้ง สมาธิก็ไม่จำเป็นต้องกลัวมัน ว่าเราจะมีน้อยมีมากจะทรงตัวหรือเปล่าก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงสิ่งนี้ตัดความพอใจยินดีกับผลของสมาธิไปเสีย แล้วก็ตัดความกังวลกับสิ่งที่เธอจะต้องคอยเห็นว่าเราต้องเห็นพระก่อนถ้าเราไม่เห็นพระพุทธเจ้าเราไปดีไม่ได้ ก็ตัดเรื่องนี้ออกไปจากใจเธอซะ เห็นอย่างเดียวคือเห็นว่าใจของเธอหมดความพอใจยินดีในมนุษย์โลกแล้วนั่นแหละพอแล้วเธอก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เท่านี้ เลวกำลังใจต่ำแล้วไม่ว่าเลวนะว่ากำลังใจต่ำหน่อยๆเราก็หันหน้าปุ๊บ ก็พบสวรรค์เลย เหมือนอย่างนั้น หันอีกหน้าหนึ่งไปด้านหนึ่งปุ๊บก็ถึงสวรรค์เลย แล้วโลกนี้ก็ไม่มีความหมายในใจของเธอไม่ดึงใจเธอไม่ถ่วงใจเธอไม่ทำให้เธอมีความเศร้าหมองแม้แต่นิดเดียว บุญกุศลเธอทำมากทำน้อย มันก็จะส่งผลให้เธอรู้มีปัญญามากหรือมีปัญญาน้อย ไอ้คำว่าปัญญามากปัญญาน้อยหมายความว่าเธอมีโอกาสได้คิดถึงสิ่งที่เป็นความจริงอย่างที่พูดมาเนี่ยบ่อยไหม ถ้าเธอมี สตินึกถึงความจริงอย่างนี้ได้บ่อยแสดงว่า ทานศีลภาวนาที่เธอตั้งใจทำกันมาเธอตั้งใจทำจริงๆเธอตั้งใจทำด้วยความเคารพจริงๆในคุณของพระพุทธเจ้าและเธอก็ปรารภปรารถนาสิ่งเดียวคือไม่ต้องการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดจริงๆผลทั้งวันที่เธอตื่นยันหลับแม้เธอจะไม่ได้ทรงอานาปานุสติทรงสมาธิแจ่มใสเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้หรือว่ามีกำลังทิพย์จักขุญาณสามารถเห็นนู่นเห็นนี่ได้เคลื่อนจิตออกจากกายไปนิพพานได้สิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏมีกับเราเลยแม้แต่เรื่องเดียวก็ตามแต่ แต่เธอมีปัญญา ปัญญาอันเกิดจากกุศลความดีที่เธอได้กระทำทุกครั้งด้วยความตั้งใจจริง และปัญญาส่วนนี้มันก็จะเลี้ยงใจของเธอแบบที่เราพูดให้ฟังเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวัน ถึงเวลานั้นเธอก็ไปด้วยปัญญาของเธอ เขาก็เรียกว่าอธิปัญญา คือมีปัญญาอย่างยิ่ง ถ้าเธอปฏิบัติได้แค่นี้บอกมันยากเกินไปไหมล่ะเธอว่า ยากไหม ไม่ยาก แค่หันหน้าปั๊บเดียวก็หายแล้วจะไปยากอะไรนะฝึกวิ่งเข้าประตูวิ่งออกประตู ก็ไม่ต้องฝึกใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วโดยธรรมดาเราก็เป็นอย่างนั้นเราออกจากบ้านปุ๊บเราก็ลืมละเรื่องของบ้านเรา แล้วก็เอาเรื่องอยู่บนรถของเราแล้ว ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นอย่างนั้นที่ธรรมดาถ้าเราไม่มีจิตอะไรอาวรณ์กับที่ใดที่หนึ่งมันก็ขาดจากใจของเราเท่านี้แหละ การละก็เท่านี้ ละสังโยชน์ก็เท่านี้ มันขาดก็คือขาดจริงๆไม่มีการอะไรอาวรณ์ก็เท่านี้แหละปฏิบัติ แต่มันจะจบลงได้ไม่ได้ก็อยู่ที่วาสนาบุญกุศลที่เธอได้กระทำลงไปด้วยความจริงใจ เพราะถ้าเราบุญน้อย กรรมอกุศลมันไม่ปล่อยเราให้เป็นอย่างนี้หรอกนะ มันไม่ปล่อยให้เราคิดได้อย่างนี้ ถึงเธอจะมีเรื่องที่คับแค้นอึดอัดจิตใจของเธอเธอก็จะฟุ้งซ่านไปอย่างอื่น เธอจะไม่มีทางเกิดนิพพิทาญาณแล้วก็จะเห็นความดีของพระพุทธเจ้าได้เลย นอกจากเธอจะมีความเบื่อหน่ายแล้วก็มีจิตโทษสิ่งที่เธอไม่ชอบ โทษคน โทษเรื่องราวของคนที่ทำให้เธอเกิดความอึดอัดคับแค้นโทษสัตว์โทษวัตถุธาตุทั้งหลายเธอก็จะมีจิตใจเป็นปฏิฆะต่อสิ่งต่างๆอย่างนี้หมายความว่าจิตของเธอไม่มีความผ่องใส อย่างนี้ไปทุคติไหม ไปทุคติ นั่นเองเรื่องของกุศลหรืออกุศลที่เราไม่อาจจะไปรู้ได้ว่ามันจะตามมาให้ผลกับเราแบบไหนแต่ปัจจุบันเนี่ยขอให้เธอตั้งใจทำบุญด้วยความตั้งใจจริงเถอะ อย่าสักแต่ว่าทำมันนะ ทานมัยก็ดีบุญที่สำเร็จจากการให้ทาน ศีลมัยบุญที่สำเร็จจากการรักษาศีลก็ดีภาวนามัยบุญที่สำเร็จจากการภาวนาก็ดีล้วนแล้วขอให้ทำด้วยความตั้งใจ หรือแม้เธอจะตั้งใจเจริญสมาธิให้จิตของเธอสงบ เวลาไหนก็จะต้องทำเวลานั้นฉันก็จะต้องทำฉันจะต้องทำให้ฉันมีสมาธิให้ได้ทรงสมาธิจิตให้ได้ เธอก็มัวแต่หมกมุ่นกับความอยากของเธอให้จิตสงบ จำไว้ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัฏฐกิลมัฏฐานุโยคคือความตั้งใจเกินไปเป็นโทษ อย่าทำทานนามัยก็ดีศีลมัยก็ดีบุญที่สำเร็จจากการให้ทานรักษาศีลและภาวนาเขาทำด้วยความตั้งใจด้วยกำลังใจที่ไม่มีความอยาก คืออย่าไปอยากมาก เอาแค่ปรารถนาจะทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มีน้อยทำไปตามน้อยไม่ต้องกระเสือกกระสนมามากเราอยากให้ทานตั้งใจจริงๆเรามีเท่านี้เราทำเลย ไม่ต้องทำให้ใจเราเสียไม่ต้องคอยกังวลว่าเรามีน้อยเราคงไม่มีโอกาสทำบุญกับเขาอย่าไปทำลายความดีของเธอแบบนี้ นั่นก็ขอให้สิ่งที่ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสแสดงเอาไว้เป็นคำสอนก็ดีเป็นคำสั่งก็ดีเป็นคำตักเตือนเธอทั้งหลายก็ดีเธออย่าพยายามที่จะลืมให้หายออกไปจากความตั้งใจดีของเธอนะ ทบทวน กลับไปพิจารณา พยายามนึกทบทวนสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติของเธอ อะไรที่มันเป็นเหตุพอที่ทำให้เธอรู้ว่าผลจะเกิดดีเกิดกับเราง่ายเกิดกับเราตรงเกิดกับเราและจะเป็นไปได้จริงๆเธอก็จงทำอย่างนั้นซ้ำๆซากๆหมายความว่าพยายามคิดกลับมากลับไปกลับมาบ่อยๆอย่างที่หลวงปู่โตพรหมรังสี ท่านเคยเทศไว้ว่า พิจารณามหาพิจารณา แล้วเทศอยู่เท่านี้ พิจารณามหาพิจารณาพิจารณามหาพิจารณาแค่นี้ ไม่ใช่อะไร ก็น่าคิดนะทุกคน ก็ขอให้ความดีของเธอทุกคนที่ตั้งใจกระทำกันมา หลายวันสองวันเธอก็ต้องบอกว่ามันก็หนัก หนักด้วยความตั้งใจที่จะทำ หนักด้วยความเอาใจใส่ในการทำความดี บุญก็ย่อมมีผลหนักแก่เธออันนั้นเป็นของแน่ วันนี้ก็ไม่อยากให้เธอหนักเกินไป เพียงแต่อยากให้เธอได้ ใช้เวลาผ่อนคลายแล้วก็พิจารณา ว่าไอ้การปฏิบัติของเราทั้งหมดที่ทำมานานเนี่ย เราอยู่ในเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแสดงธรรมอย่างวันนี้ไหม เราทำเกินไปไหมตั้งใจเกินไปไหม อย่างนี้เป็นต้นกลับไปทบทวนเอานะและให้เชื่อว่าสิ่งที่เราจะไปมันให้พ้นเนี่ยมันแค่ลับหน้าลับตาจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปมองอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นแหละชีวิตเราไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้หรอก แล้วมันก็หายออกไปจากใจของเราโดยพลันทันทีในทุกๆเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ เพียงแต่ว่าเธอจะมีเยื่อใยมีความพอใจยินดีกับสิ่งนั้นอยู่ไหมถ้ามีอยู่เธอก็ต้องหันหลังกลับไปมองมันใหม่ ตรงไปตรงมานะเหตุผลอื่นไม่มีอะไรที่ยากไปกับการพิจารณาหรอกนะ ขอที่สุดแห่งการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนา ในความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเป็นสรณะที่พึ่งของเราเป็นคาถา ขอเหล่าพุทธบริษัทผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ที่พากันบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีกันมาด้วยความตั้งใจดี ขอความดีเหล่านี้จงตามคุ้มครองจิตใจของเธอทุกเมื่อ ไม่ว่าเธอจะอยู่ในภาวะถูกกดดันจิตใจอย่างไรแบบไหนก็ตาม จะดึงเกิดขึ้นด้วยอกุศลกรรมก็ดีจะเกิดขึ้นเพราะความอยู่ในความเป็นมนุษย์ที่ไม่อาจจะหลีกหนีภัยสิ่งเหล่านี้มาเสียดแทงใจของเธอได้ก็ดี ขอให้เธอจงมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ระลึกนึกถึงคำสั่งสอนขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นสัจจะคือความเป็นจริงอย่างท่องแท้แทงความจริงได้ตลอดรอดฝั่ง จนถึงที่สุดคือความตัดความยินดีและพอใจในความเป็นมนุษย์โลกได้ ก็ขอกำลังที่เป็นผลในการปฏิบัติที่เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายพากันตั้งใจเพื่อบรรลุมรรคบรรลุผลตั้งแต่พระโสดาปัตติผล จนถึงอรหัตผลขอบุญกุศลที่เธอทำมาตั้งแต่บัดนี้หรือตั้งแต่อดีตชาติรวมกันมาจนถึงปัจจุบันนี้และจะพึงมีปรากฏในเบื้องหน้า ขอบุญเหล่านี้จงเป็นอานุภาพยังให้ความปรารถนาของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอริยมรรคอริยผลก็ดี เป็นความเป็นอยู่ในชีวิตที่เธอจะต้องคอยบำรุงรักษาบุคคลที่เป็นที่รักของเธอก็ดี กิจการงานอะไรก็ดีกิจอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาก็ดี ขอความปรารถนาเช่นนี้ของเธอไม่ว่าเรื่องใดๆจงสำเร็จเป็นผลได้ง่ายนับแต่บัดนี้จนกว่า เท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้